สวัสดีค่ะ Fun Paper วันนี้นะคะ เราจะมาทำเรือค่ะ พับเรือ เรือธรรมดาแปลงร่างเป็นเรือที่มีหลังคาค่ะ ตามไปดูกันเลยนะคะ เราใช้ครึ่ง A สี่ ค่ะ หรือจะใช้ A สี่ ก็ได้นะคะ ตัวนี้พับครึ่งค่ะ เราพับทำให้เกิดรอยก่อนค่ะ จากนั้นพับมุมค่ะ ทำสองฝั่งเหมือนกันเลยค่ะ จากนั้นพับปลายกระดาษค่ะ พับขึ้นไปเลยค่ะ ทำทั้งสองด้านค่ะ พยายามรีดให้เรียบค่ะ อันนี้เราพับครึ่งลงมาค่ะ จากนั้นเราก็คลี่อีกทีหนึ่งค่ะ แล้วเราก็พับครึ่งอีกทีค่ะ มาถึงขั้นตอนคลี่นะคะ ทำให้เกิดเป็นเรือขึ้นมาค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปร่างเรือขึ้นมาแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเรือโดยปกติทั่วไปค่ะ เรือธรรมดา เห็นไหมคะ แบบนี้ก็สามารถเอาไปลอยน้ำได้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะแปลงร่างจากเรือธรรมดาให้เป็นเรือที่มีหลังคาค่ะ สังเกตดูให้ดีนะคะ ดึงออกมาค่ะ ดึงออกมาทั้งสองฝั่งเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะพับลงค่ะ จากนั้นเราก็สอดปลายกระดาษนะคะ ลงไป ที่ตูดของเรือค่ะ ตัวนี้ทำสองฝั่งเลยนะคะ เหมือนกัน ต่อไปเป็นวิธีการแปลงร่างเรือให้มีหลังคาค่ะ ให้เป็นเรือที่มีหลังคานะคะ เราก็ใช้นิ้วนะคะ ค่อยๆดันค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเรือที่มีหลังคานะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องค่ะ ขอบคุณมากค่ะ